ก่อนจะเพลงสุดท้ายนะครับขอขอบคุณครับนายกอบจจังหวัดชุมพรนะครับคุณนพพรสุอุทิศนะฮะนายกโต้ง อุสิตโอเคครับขอทีนะฮะ ขอบคุณนะครับนายกนะครับอบจจังหวัดชุมพรนะครับคุณนพพรอุสิตนะครับนายกโต้งนะครับให้เกียรติเชิญผมมางานวันนี้นะครับครั้งที่สองแล้วด้วย อยากรู้ว่าจะมีครั้งที่สามหรือเปล่า ขอบคุณมากเลยนะครับนายกโต้งนะครับนะฮะเดี๋ยวคุณแม่สมมาตรขอเพลง อะไรนะชาลักชาชลา ฉันนั่งโซซันที่ชานชาลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตาพูดรถกันมา บาดใจ มันพาเธอไป ให้ไกลฉัน ชอบเพลงนี้นะชอบเพลงนี้ ครับเนี่ย ขอว่า นั่นแน่ ลอยลอยลอยปล่อยลอยลอยลอย
เดี๋ยวใครรู้ว่าผีที่
ให้ความรักพัดพาฉันไป กลัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยลอยลอยลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สึกว่าเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ยาวเลยเพลงนี้ยาวเลย ยาวเลยหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดแล้วมันขาดตอน
นี่ไลฟ์สดอยู่นี่ไลฟ์สดอยู่
โอเคครับขอบคุณครับ กอดแก้จน มา กอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่ให้รอยก็ดี เอาใหม่แล้วกลับมาใหม่ โอเคขอบคุณครับ โอ้โหเพลงเร็วเกือบ10 เพลงครับเนี่ยตอนแรกนะ ขยี้ใจด้วยโอ้โห
พอแล้วยังอ่ะ
ส่วนขยี้ใจด้วยโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ เราท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งนะ หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมยายี โอ้ข้างในชอบด้วย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอแค่ทางมือผู้ชายแต่เธอตรี มือสอง สงเคราะห์ที่ลอยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ขอบคุณมากครับ